ผู้ให้หลายก็นี่ก็เอาได้นะครับเนาะ
ครับผมเพิ่นก็บอกว่าถ้าได้ก็นี่คือกัน
นี่ ครับผมเอาตัวนี้หนาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
อืม
เบิ้งเอาหางไทยย่างใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้เออ นี่เด้อครับเด้อนี่แหละดูช้าๆซัดๆไปเลยนะครับพี่น้องครับนี่เหรียญอยู่นี่แหละ นะครับเด้ออ่ะอันนั้นบักบักพร้าวน้ำหอมผม
ครับ
คุณสู้ขอจากพวกในเด้อกำกับกันได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดให้
นะ เออ ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่หน้าวัว
เบิ่งเบิ่งหน้าง่วยว่าต้องเบิ่งหน้าเจ้าของว่าสิ
นี่นี่ ดักบุญชูกันละมุดว่าสิแพนไปใส่อยู่เมื่อกี้นะเราเริ่มลูกมันพันมันสู้แล้วพี่น้องเอ้า ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วที่ผู้ใดกำลังรอแต่เบิ่งงัวของคอกฮ้อยชานะครับพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูกะมาไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะเป็นนะครับพี่น้องครับหลังจากเบิ่งน้ำจิ้มไปมื้อแลงวันนี้นะครับมีตัวใดถูกอกถูกใจพี่น้องไปนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งรายละเอียดกันเต็มๆอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับคอกของฮ้อยชาเนี่ยนะครับพี่น้องครับพิกัดเพิ่นกะอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องกะมื้อนี้มีงัวทองเฟรมใหญ่ๆพร้อมกับงัวแม่ลูกมาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมนะครับพี่น้องครับ ผู้ที่กำลังหางัวอยู่ก็ให้พี่ให้น้อง เลือกเบิ่งเอานะครับเนาะว่ามักตัวใดชอบแบบใดนะครับพี่น้องครับมีตัวใดจะถูกอกถูกใจบ่นะครับวันนี้บุญชูกะสิพามาเบิ่งนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับกะสิพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวผู้ที่หล่อที่สุดในเอเชียแหละครับสำหรับคนขายงัวตอนนี้ สวัสดีครับคุณพี่ปรีชาครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ่าเดี๋ยวนะครับวันนี้คุณครูปรีชาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยวันนี้กางเกงขาสั้นนะ
<laughs> ใส่กางเกงขาสั้นเด้อ
เอาแบบนี้แหละนะครับนะ
มื้อนี้ฟ้าฝนตก
วันนี้ฟ้าฝนตกนะครับพี่น้องครับเอาจะเปิดโต๊ะใดก่อนครับวันนี้
เออ เอาแม่ท้องก่อนครับ
เอาแม่ท้องแบบ
เริ่มแม่ท้องเลย
อันนี้ท้องเฟรมใหญ่สูงน่าจะร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม ร้อยห้าสิบห้าครับ
อ่าร้อยห้าสิบห้านะครับพี่น้องครับตัวนี้ท้องกับพอไดครับผม
เค เอฟ หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับท้องเฟรมใหญ่
สามเดือน
มากตัวนี้ท้องสามเดือนอันนี้ก็คือตรวจท้องให้แล้วนะครับเนาะ
ครับตรวจท้องแล้ว
มีคลิปให้
ครับ
อ่า ท้องสามเดือนนะครับพี่น้องครับโอ้หลอดก็ติดไว้ดีแต่พี่น้อง ผสมวันที่
ยานมันยานมันหลุดหาย
สิบสี่มกราคมหกห้านะครับกำหนดคลอดในใบกะ ยี่สิบสี่ตุลาหกห้านะครับพี่น้องครับเอารายละเอียดของงัวนะครับอันนี้เป็นท้องที่ได้ครับตัวนี้
ท้องสองครับ
เป็นท้องที่สองนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า ใครอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่ๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบื้องด้าน เอาเบื้องรายละเอียดของงัวก่อนนะครับพี่น้องครับยังไปฟังราคากันนะครับอ่า นี่เด้อจิ้มดำๆสนิทเลยนะครับเนาะนี่แผ่นหลังตัวสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ไงครับหลังเปเลยเปียดเลย
อ่า นมตัวนี้บ่มีติ่งนะครับเนาะ
ครับ
สีหัวนะครับนี่แหละหางพี่น้องครับ อ่าดำๆปื้อๆเลยนะครับเนาะอ่า นี่นะครับกีบเล็บแข้งขานี่ก็บ่ได้ยาวเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาขอฟังค่าตัวตัวนี้นะครับ
แม่นี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับเอาต่อรองเอาครับ
สามพันครับ ครับผม
ซึ่งราคา เจ็ดหมื่นสามพัน นี่เป็นราคาที่
พร้อมส่ง
ห้องไว้นะครับแล้วก็พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่นะครับเด้อเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับบัดนี้
ศูนย์แปดหก สองห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ดสี่ครับ
อ่าเฟซบุ๊กครับผม
ปีชากาละสารครับ
เออทักมาหยอกทุ่งมาหลินน้ำในพี่น้องครับอ่านี่นะครับเด้อ
ครับผม โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่า
เอาจุงให้เบิ้งขาทกขาจักหน่อยนะครับผม อ่ามีขาทกขาถอนบ่จะให้เบิ้งขาเด้อครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งส้นหนาครับพี่น้องครับบัดนี้
เอายังลูก บอครับ
งอโครงสร้างใหญ่แล้วบ่แล้วครับพี่น้องครับผู้ใดมักอ่าโบดดำลึกนะครับเนาะขอบหูส้นหนาดำๆนะครับพี่น้องครับเอาไปออกลูกแดงๆครับพี่น้องครับหุ่น แข้งขาถุงเท้าขึ้นสูงเลยอันนี้ค่ะให้เบิ้งขางวนกับกับขางวเทียบกันได้พี่น้องครับมักขาใดเลือกเอาพี่น้องครับนี่
<laughs> ขาคนนี่ดำอยู่แล้วล่ะ
ขาคนเออวันนี้คุณครูปรีชาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง
เออมาเรียบร้อย
แล้วว่าที่แล้วว่าที่ว่าแต่งเก่งยินดอกเอาโต๊ะนี่ละสนอกเออนี่นะครับเด้อบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับไม่มีตำหนิอ่ะ เอาถูกอกถูกใจบ่ครับพี่น้องครับถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้บุญชูในเด้อพี่น้องครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม
แม่ท้องคือกันครับ
แม่ท้องคือกันนะครับตัวหน้าหนานี่บ่ครับนี่
ครับตัวนั้นหนานี่ละ
ตัวหน้าหนานี่เด้อครับเด้อ
ท้องกับท้องกับวีโก้ครับแบบที่นี่
วีโก้ที่เพิ่นซื้อไปห้าแสนนั่นว่าแม่ลูกเอาตัวนี้ไปพี่น้องคันท้องกับวีโก้ออกมาได้ห้าแสนได้แท้เออ
แมนครับ ครับ ท้องวีโก้เลย
อันนี้สิขายถึงห้าแสนบ่ครับนี่
บ่บ่หอดนั่นดอก
บ่ท่านเอาว่าปานนั้นเออให้ลูกออกมาก่อนพี่น้อง
ครับหนาหนาเลยเนี่ยอ้วนตันมากอกเลยครับเนี่ย
ตันหมกกอกนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ท้องกับวีโก้สองล้านนะครับเด้อ
ครับ
อ่าเดี๋ยวที่อ่านมือผสมให้พี่น้องครับ
ครับ
ผสมวันที่สิบแปดเดือนมีนาหกหานะครับพี่น้องกำหนดคลอดกะยี่สิบห้าเดือนอ่าธันวาหกหานะครับเด้อแม่อายุเอ้ยแม่ครูอายุกี่ปีนี่บ่บอกนะครับพี่น้องอันนี้ลูกที่ไหนครับ
ครับ ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเด้อพี่น้องครับเอาสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงอยู่ร้อยสี่สิบ ห้าถึงสี่สิบเจ็ดสิบห้า
ประ ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับนี่ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยครับเด้อทองวีโก้สองล้านครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาฟังคาตัวตัวนี้นะครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับหอยทราบว่าขายถึงห้าแสนพี่น้องตัวนี้บักใหญ่นี่เจ็ดหมื่นเจ็ด
ครับผม ครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพอ
ต่อรองเอานะครับพี่น้องครับ
<laughs>
เจ็ดหมื่นเจ็ดนี่คือตรงว่าตัวใหญ่แข้งขาใหญ่หนังหนาเด้อพี่น้องครับ
ครับ อืม
นี่ เอาไผ่มักแบบนี้นะครับเด้อนี่นะครับส่วนหน้าส่วนตาพี่น้องครับ
ครับ
อ่า นี่ เอาเบื้องกีบเล็บนั่นดำปื้อๆนะครับพี่น้องปันแต่งให้ไว้บ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
ครับครับผมมีตำหนิ
ไม่เอาที่ผ้าเบื้องขางนี่ครับพี่น้องครับเออด้านข้างด้านนี้เป็นยังไงครับพี่น้อง ตัวนี้อ้างลึกบักคักนะครับเด้ออ่ะนมตัวนี้เหลียวไปบุญชูกับทางนี้กับซี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
อ้วน ครับ อ้วนหนาเลยตัวนี้
ท้ายดำเลยเด้อครับเด้อท้ายบักใหญ่พี่น้องเด้อตัวนี้ นี่แหละเรามักของใหญ่แล้วก็เล่นเฟี้ยมใหญ่จังซี่พี่น้องอืม
อืม
นี่เอาผู้ใด
แต่คนบ่มักคนใหญ่ดอกมักน้อยๆ
มักน้อยๆบ่ใหญ่มันอุ้มยากติ เอาเอาดึงไว้ทางเพื่อบ่นี่ เออ
หาลูก
นี่นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ หัวกะงามคนกะรอเอาทั้งใดอีกพี่น้องมาเอาโลดนี่
อืม
เอาเจ็ดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับเห็นชัดไหมครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
นั่นนะ ลึกๆนะ เอาเบื้องกีบเล็บอีกเทือครับพี่น้องครับเห็นว่าชัดอ่านี่กีบสันๆเหียนๆดีเด้อครับเด้ออ่าอันนี้ก็จะให้ดูกีบเล็บคนไปด้วยนะครับพี่น้องครับนั่นขาคนนะพี่น้องนี่
ครับอันนั้นขาคน
เอา นี่นะครับเด้ออยากจะได้มาเลยนะครับนะอ่าตัวที่สองผ่านไปครับพี่น้องครับก็ค่อยๆเบิ้งกันไปนะครับนะที่ละตัวชอบตัวใดมักตัวใดนะครับพี่น้องครับอ่า
ครับ มีอยู่สี่โค้มกับเบิ้งซาซ่า
ดูช้าๆซัดๆไปเลยนะครับพี่น้องครับนี่เหรียญอยู่นี่แหละ นะนะครับเด้ออ่ะ อันนั้นบักบักพร้าวน้ำหอมผม
ครับ
มันสู้ขอจากพวกในเด้อกำลังกลับกันได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดให้
นะ เออ นี่แหละบอกว่าคิดเราเพิ่นต้องให้แหละพี่น้อง
มามานี่ได้ของฝากฮอดบักม่วงได้ฮอดบักพร้าว
บักม่วง บักม่วงได้คู่หนึ่งแหละพี่น้องแล้วต่อยให้เอาต่อไปครับผมเอาตัวใดครับ
อืม เอาแม่ลูกครับ เน็ตไล่ลูกมา
เอา แม่ลูกเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้ เอ่อคุณเนตรเป็นไรมาให้เด้อครับพี่น้องครับ มาของนี่ได้หมดมักแบบใดอ่ะ
อ๋อตัวพี่ตัวพี่
อ่ะนี่นะครับเด้อตัวนี้ลูกบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
แม่นี่แดงนี่ดีอันนี้อันนี้ใบลูกบ่ครับ
ใบใบลูกครับ
แม่ผสมไหมครับตัวนี้
ยังครับ
ยังนะครับเอาสิภาพเบื้องลูกครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกตัวเมียนะครับเด้อนี่แหละลูกตัวนี้ครับพี่น้องครับให้เห็นทายยางไปพร้อมเลย อ่า เอาตัวนี้เป็นลูกของอ่ามารวยนะครับ เอส เค ห้าเก้าสี่ มีใบหลอดไห่นะครับพี่น้องครับ อ่าเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาหกสี่นะครับพี่น้องยี่สิบหกตุลานี่จักเดือนละพี่น้องพฤศจิกา ธันวามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาประมาณห้าเดือนกลัวๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าเป็นลูกที่ใดครับตัวลูก
ลูกลูกแรกครับ
ลูกแรกของแม่นี่นะครับเด้อแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ครับ ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับนี่หัวทรงลูกเป็นยังไงพี่น้องเบื้องแม่นี่นะครับเนาะ นี่
ลูกใหญ่สูงซ้ำแม่หรอ
สีซ้ำแม่ละพี่น้องครับให้เนื้อหนังมาหลายนะครับเด้อแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้กับนมกับสิมีติ้งนิดนึงนะครับเด้อด้านหลังพี่น้องครับบอกให้ก้อนหางบ่ดอกครับผมพวงหางใหญ่ดีอยู่ อ่าสีแดงดีดูด้านนี้ครับผม อ่าคู่นี้ให้พี่น้องท่านในใจไว้นะครับแล้วก็ผู้ใดอยากแยกผมที่ถามให้นะครับพี่น้อง เอาไอ้คุณครูปรีชาครับคู่นี้เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นสามพันครับ
แปดหมื่นสามนะครับพี่น้องครับเอาลูกตัวเมีย
ครับ
อ่าลูกของไอ้มารวยนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
อันนี้แยกได้ไหมครับ
เฮ้ยกับบ่ทันได้อยากแยกหรอกครับอยากไป
คุณครูปรีชาว่าว่าท่านอยากแยกนะครับพี่น้องเอาไปน้ำกันสังกำลังงามครับพี่น้องครับ
ครับ เออมันกำลังงามนะ
อ่านี่ นี่ครูปรีชาครูปรีชาดังเด้พี่น้องครับอ่า
<laughs>
นี่กีบเด็บลูกนะครับพี่น้องกีบลูกเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้ง
เชื่องทั้งแม่ทั้งลูก
นี่ ว่าเสียงเสียงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ
ครับบ่จมคือเก่าละคอกนี่
เออ นี่งัวยุคหอกของอ่าหอยชานี่บ่จมนะครับว่าถามว่าจะสิกบบ้านย้ำใดนะครับพี่น้อง
บ่ บ่มีถามเพราะว่าบ่มีเพราะว่าบ่มีคนสิให้ถาม
เอาไปเออ บ่มีคนเสียถาม
<laughs>
เอาแปดหมื่นสามครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ นี่นะครับเด้อยกได้แต่ไม่แยกนะครับครูนี่เอาห
ครับผม
ูตันสันกินกินนี่แหละพี่น้องนี่มากบ่ครับนี่ ส่วนนี้ก็ถือว่าเพิ่นสู้ก็คือผู้ดีแท้ถือว่าดีเนาะนี่เห็นบ่
<laughs>
อ่ะนี่กลับมาบนนี้เขาก็เบิ่งเล็บคนไปน้ำครับพี่น้องครับเออนี่
อืม เล็บคนดำอยู่ดอกเบิ่งเล็บงัวสิค่อยอันนี้
ผมว่าท้ายไปท้ายมานี่เจ้าของว่ากับที่มันใส่บุญสู้อยู่ดิพี่น้องอ๋อ คูนี่บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับครับ
เอาอ้วยหัวมาทั้งพี่เบิ้งทาทกขาให้พี่น้องเบิ้งจักน้อยนะครับเออ
ไปลูกนะ
นี่เขาก็ได้เบิ้งทางวดทกขาไปน้ำนะครับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิ
รับประกันขาทกขาถอนให้เด้อครับพี่น้องครับเอานี่แหละพี่น้องครับลูกตัวใหญ่แล้วเอาค้นหางตัวนี้เห็นเห็นไปครับพี่น้องให้เบิ้งเอาเด้อครับเด้อความย่อยความย่นท้ายใกล้ๆนี่แหละ
รับประกัน ครับ อืม
นี่ แม่มีติ่งนิดหน่อยแต่ลูกนี่บ่มีมันบ่ครับติ่ง
บ่ครับ
ลูกนี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอา อ่ะนี่แหละ อ่ะต่อไปครับผม
แม่ใหญ่เลยครับ
แม่ได้โบดนี่หังใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ตัวนี้ท้องพอได้เดียวที่พามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้บ่น่าเกินหาหมื่นดอกมั้งท้องตัวนี้
เนี่ย
ฟังกันพี่น้องคลิปว่าหันว่าหาหมื่นคนแตกเซลเลยพี่น้อง
ห้าหมื่นคนแตกตื่นเลย
เออเบิ่งรายละเอียด
ห้าพัน
เบิ่งรายละเอียดข้างในเออเบิ่งรายละเอียดข้างในเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นงัวท้อง เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นวัวที่เฟรมใหญ่มากอันนี้ผสมวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
ธันวาหกสี่กำหนดคลอดในใบกะสิบสามตุลาหกห้านะครับพี่น้อง อ่านี่เด้อ เอา ตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้เดวัดไป
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้ากะใกล้เคียงกับตัวแรกไหมพี่น้องครับหุ่นเดียวกันเลยแต่ว่ามันก็จะตัวหนึ่งเป็นโบดเข้มๆนะครับเนาะเออไว้มาทางนี้ครับอันนี้
ครับตัวแรกครับ อืม ครับ ตัวนี้ออกตาลเลย
นี่นะครับเด้อนี่แหละไผ่หมักง้วใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ยัง
อ่ะเอาเบื้องด้านข้างไปก่อน เอาให้เบื้องใกล้ๆครับพี่น้องครับเนื้อหนังหนังข้อเป็นยังไงย่วยบ่พี่น้องนี่ ย้วยหรือไม่นะครับเนาะนี่แหละขาดำๆเลยครับเบื้องกีบเล็บ เหี่ยนๆเลยสั่นๆเลยตัวนี้กีบสวยมากๆเลยล่ะตัวนี้
เล็บบ่ยาว
เอาฟังราคาก่อนยังสิไปเบื้องรายละเอียดก็อีกครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับบอกชัดๆนะครับอันนี้เอา
แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับนี่ผมพยายามถามแล้ว พยายามถามให้เขาเขาเร็วให้เราหลงราคาไหมพี่น้อง
เออ
แปดหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ เออนี่เด้อ
สิไปหาพันเด้อ
เทียนเราว่าหาพันมันนั่นแหละพี่น้องเอา ตัวนี้ผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่โบดจัดนะครับพี่น้องครับหนังหนาๆเอาเลยนมบ่ มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ สวยๆเลย พวงหางบ่ดอกนะครับอันนั้นเป็นขี้ตมมั้งขาวๆพี่น้อง
ครับ ติดฉี่
นี่เบิ้งมุมกว้างๆครับผมนี่ เอาส่วนหน้าไปเบิ้งใกล้ๆครับเอาดูซาๆไปเลยพี่น้องครับ คุณสู้ว่าเฝ้าดอกบอกเมียว่าอื่นสอบนี่กลับไหม
อืม
อ่ะนี่ นี่ส่วนหน้านะครับเนาะ ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่หน้าวัว
เบิ่งเบิ่งหน้าง่วยว่าต้องเบิ่งหน้าเจ้าของว่าสิ
นี่ ดักบุญชูกันแล้วมูจะว่าสิแพนไปใส่อยู่เมื่อกี้นะ เราเริ่มลูกบุญพันบุญสู้แล้วพี่น้องเอา นี่หน้าอกนะครับเนาะดูเลย อ่ะ
ใหญ่ครับใหญ่แม่นี่
แปดหมื่นเจ็ดนะครับเด้อตัวนี้หนอกใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาเบื้องทายางครับอันนี้ทาก้าวขาครับผม นี่เมาโลด พี่น้องเฝ้าโทษนะครับเด้อเห็นออกคลิปไปแล้วนี่บ่ทันนี่นี่ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะ เอา อ่ะนี่แหละครับ ตัวต่อไปครับผม
ที่นี่ก็เบิดแล้วครับมีอยู่สี่แม่นี่ที่ขาย
โอ้
บัดนี้สองแม่น่ะติดมัดจำถ้าได้มีพี่น้องให้เพิ่นก็บอกว่าขายเลยเห็นไหม
โอ
สองสองแม่นี่
้สมพรแหละแม่ว่ามีอยู่หกชุดแต่ไทยสิ <laughs> วันนี้สองชุดนี่มีคนเจ้าของเอามาซื้อบ้างเมื่อใด
เมื่อวานนี่ครับ
วันนี้นะครับเนาะ
อืม
วันนี้เจ้าของผู้ที่มันซื้อไปกันว่าได้กับไรกับขายต่อคือกันเอา
แมนกับปล่อยต่อคือกัน
สิพามาเบิ่งครับครูใดเป็นครูใดพี่น้องเออ
อันนี้
อันนี้ครูนี่นะครับเนาะเดี๋ยวเด้ออันนี้แม่มันบ่ครับนี่
แมน
ลูกมันตัวใดครับตัวนี้บ่
นี่ลูกตัวนี้นี่
ลูกตัวนี้นะครับพี่น้องครับเอา
ลูก ครับ ลูกหกแปด
ลูก เค เอฟ หกแปด
ครับ
ประมาณสองเดือนกว่าๆ
ครับ
หรือสามเดือนประมาณนี้แหละพี่น้อง
สองเดือน
อ่าแม่นี่ก็ที่ร้อยห้าสิบได้อยู่มั้งส้นสูงนี่พี่น้อง
ครับ ร้อยห้าสิบได้อยู่ดอก
อ่า คู่นี้เพิ่นเอาไปเท่าไหร่ครับเอา
แปดหมื่นห้าเออ
แปด
แปดสิบห้าครับแปดหมื่นห้า
แปดสิบห้านะครับพี่น้องครับเออคู่แม่ลูกเคเอฟ
ครับ ถ้าพี่น้องให้กำไรกับค่ารถกับเสียเองเพิ่นกับบ่แน่เพิ่นอาจจะ
อ่า เพื่ออาจสิปล่อยไปนะครับพี่น้องครับ
ขายต่ออยู่ ครับ
เอาคู่นี้นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ไปต่อนะครับพี่น้องครับอ่าต่อใหม่ต่อมือก็เอาไปครับพี่น้องให้กำไรเพิ่นก็เอานะครับพี่น้อง
เออนี่
เออ
งามอยู่
ตัวยาวดีเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้
แม่ยาวดี
แม่ยาวเลยล่ะตัวนี้เบิ่งเบิ่งทรงพี่น้องครับนี่ทรงดีๆเลยล่ะตัวนี้เนาะแม่มันยาวครับพี่น้องครับแข้งขามันก็เลยสูงยาวขึ้นกันตัวยาวแล้วก็แข้งขายาวพร้อมแม่นี่บดดีเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้นี่นี่เลยนะครับเนาะ
ครับ อาที่ผอมอยู่ลูกกินนม
นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะว่าลูกแรกบ่ครับนี่
แม่นลูกแรก
ลูกแรกนะครับเนาะ
ครับ
เอานี่แหละพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้คูนี่นะครับเด้อ
ครับ
อ่าเอาไปได้เลยนะครับพี่น้องครับเอานมสี่หัวเอาสวยๆเลยพี่น้องครับบ่มีตำหนิอันชุดต่อไปกับตัวนี้มั้งครับนี่
ครับ ครับแม่นี่เพิ่นก็เอาแล้วคือกัน
อันนี้เป็นงวดท้องหรืองวดแม่ลูก
หัวท้องครับท้องเจ็ดเดือนแล้วท้องพริก
โอ้ตัวนี้ หนาเด้อครับ
ท้องพริกแดง
ท้องพริกแดงเจ็ดเดือนตัวนี้นะหนาเอาอันนี้ก็มีเจ้าของแล้วคือกัน
ครับ แม่น
นี่เจ็ดเดือนอันนี้ท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองอ่ะไอ้เพิ่นเอาไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดขันผู้ให้หลายก็นี่ก็เอาได้นะครับเนาะ
ครับผมเพิ่นก็บอกว่าถ้าได้ก็นี่คือกัน
นี่ ครับผมเอาตัวนี้หนาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
อ่า
เบิ้งเอาหางไทยย่างใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้เออนี่เด้อครับเด้อนี่แหละเอาหางบักใหญ่เอาผู้ใดมักง้วนหนาๆกันอยากจะได้นะครับเนาะลองโทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองเอานะครับพี่น้องนี่
ครับ
พวงหางยางใหญ่เลยตัวนี้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่ร้อยสี่ห้าบวกได้อยู่ดอกครับ
อ่าร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องเอาบึงแผ่นหลังเลยนะครับพี่น้องครับนี่
ถ้าได้กำไรเป็นหมื่นเพิ่นอาจจะปล่อยอยู่หรอวะ
เอา นี่แหละครับพี่น้องครับคอกของคุณพี่ปรีชานะครับพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็ตามสไตล์ Boonchoo แหละครับพี่น้องถ่ายคลิปไปให้รายละเอียดไปแล้วก็สนุกสนานเฮฮาไปน้ำครับพี่น้องครับ อยากได้แบบนี้มาเลยนะครับเนาะ มีอีกว่าครับอันนี้ของคุณพี่ปรีชา
ของผมจบแล้วครับ เบิดแค่นี้แหละครับ
หมดแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
เออ คลิปต่อไปสิมีมาให้อีกอยังบ่ครับ
แมนครับ
รอติดตาม อี พี ต่อไปครับพี่น้องผู้ใดบ่ทัน อี พี นี้กลับมาหนาขอก่อนนะครับนี่
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง